สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันใน บทที่ แปดสิบห้า นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว เยาๆของเราก็กำลังเข้าขั้นวิกฤตเลยนะ แต่ก็มีหนึ่งคนเข้ามาช่วยได้ก็คือชิงอยู่ของเรานั่นเองเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ แปดสิบห้า พบโดยบังเอิญ ริมลำธารแสงสีเขียวฉายผ่านไปพร้อมกับร่างสองร่างที่ปรากฏตัวขึ้นร่างหนึ่งสวมชุดสีดำร่างของนางดูน่าหลงไหลในขณะที่ใบหน้าอันน่าหลงไหลของนางคล้ายกับเทวดาตัวน้อยนี่ก็คือจัวชิวชิงอยู่ จัวชิวชิงอยู่จับเอวของเยาเยาด้วยมือเล็กๆใบหน้ายิ้มแย้มของนางแสดงออกถึงความพอใจอย่างชัดเจน ใบหน้าของเยาเยาซีดลงเล็กน้อยในขณะที่นางนั่งอยู่บนก้อนหินมือของนางข้างหนึ่งนั้นจับไปที่ไหล่มีรอยแดงปรากฏขึ้นท่าทางของนางยังคงนิ่งสงบเช่นเคยนางเงยหน้าขึ้นและเงียบไปสักพักขณะที่นางมองไปที่จัวชิวชิงอยู่ก่อนที่จะพูดว่า ถ้าเจ้าไม่มา พวกเขาทั้งหมดคงตายกันไปหมดแล้ว อะไรนะจัวชิวชิงอยู่ตกตะลึงไม่นานหลังจากนั้นริมฝีปากแดงๆของนางก็ยืดออกมา นี่เจ้ายืนกรานจะรักษาหน้าไว้จนตายเลยหรือไง เจ้าไม่ควรรู้สึกอับอาย ไม่มีใครในทวีปช้างหมางละทิ้งความภาคภูมิใจตนเอง ที่ต้องอับอายร่วมมือกับคนอื่นได้เท่าอูฮวงแล้ว เห็นได้ชัดว่านางคิดว่าเยาเยาเพียงแค่เป็นคนดื้อรั้น เยาเยาส่ายหัว ตัดสินใจไม่อธิบายอะไร แต่ยังไงข้าก็ต้องกล่าวขอบคุณ นางสามารถกำจัดอูฮวงและคนอื่นๆได้ แต่การกระทำเช่นนั้นจะต้องทำลายผนึกระหว่างคิ้วของนางเสียก่อนแม้ว่านางจะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น แต่เมื่อพิจารณาจากคำเตือนของปู่เฮยที่เข้มงวดแล้ว ผลที่ตามมาอาร้ายแรงมาก สำหรับนางแล้ว การที่นางไม่ทำลายผนึกนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุด ดังนั้นเยาเยาจึงรู้สึกขอบคุณจัวชิวชิงอยู่ที่ช่วยนางเอาไว้ เมื่อได้ยินคำขอบคุณของเยาเยา จัวชิวชิงอยู่ก็หัวเราะคิกคักอย่างมีความสุข ขณะที่นางมองไปที่บาดแผลบนไหล่ของเยาเยาก่อนจะนั่งลงห่างจากนางไปหนึ่งช่วงแขน แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า เจ้าได้รับบาดเจ็บ ข้าจะช่วยทำแผลให้เจ้าไหม เมื่อเห็นดวงตาเปล่งประกายของจัวชิวชิงอยู่ จู่ๆนางก็รู้สึกสับสนระหว่างโกรธและหัวเราะ จัวชิวชิงอยู่ยังคิดว่าตัวนางเองเป็นผู้ชาย เยาเยาอดไม่ได้จะยิ้มและพูดว่า เจ้าไม่ควรคิดแบบนั้นกับข้า ความสัมพันธ์ของนางกับจัวชิวชิงอยู่ในก่อนหน้านี้ไม่ค่อยดีนัก ดังนั้นเยาเยาจึงไม่สนใจที่อธิบายเรื่องนี้ แต่เนื่องจากในตอนนี้นางเป็นหนี้บุญคุณต่อจัวชิวชิงอยู่ ดังนั้นเยาเยาจึงไม่ยอมให้เกิดความเข้าใจผิดแบบนี้ต่อไป ทำไม จัวชิวชิงอยู่เบ้ปากขณะกล่าวยังไม่พอใจ ข้าไม่ดีพอสำหรับเจ้าหรือไง ส่วนไหนของข้าไม่ดีฮึมเจ้าไม่รู้หรอกว่ามีคนแอบชอบข้ามากแค่ไหน เยาเยาส่ายหัวยังช่วยไม่ได้ นางไม่ได้ตอบสนองอะไร แต่เพียงแค่ตบไปที่หน้าเบาๆ แสงสว่างเข้าปกคลุมร่างกายของนางในทันที ก่อนจะจางหายไปในหลายลมหายใจต่อมา จากนั้นปากเล็กๆของจัวชิวชิงอยู่ก็อ้ากว้าง นายน้อยแต่เดิมที่เป็นหนุ่มหน้าตาสวยงามที่นั่งอยู่บนก้อนหินตรงหน้าของนาง ตอนนี้กลับมีผมดำยาวสลวยห้อยลงมาจากศีรษะ ใบหน้าที่งดงามราวกับไม่มีตำหนิแม้แต่น้อย ผิวพรรณขาวราวกับหยก ขณะที่เปล่งประกายแสงอันสดใส ส่วนโค้งเว้าอันสมบูรณ์แบบในร่างเพรียวบางและประณีตของนาง จัวชิวชิงอยู่รู้สึกภูมิใจในรูปร่างของตัวนางเองมาก แต่หญิงสาวตรงหน้านางกลับดูน่าเหลือเชื่อยิ่งกว่าตัวนางเองเสียอีก โดยเฉพาะดวงตาลึกลับที่ดูเหมือนไม่มีอะไรสามารถข้ามผ่านไปได้ และมอบบุคลิกที่ไม่มีใครเทียบได้ให้กับหญิงสาวผู้นี้ เพียงพริบตาเจ้าชายหนุ่มรูปงามก็กลายเป็นหญิงสาวสง่างาม ข้าไม่อยากสร้างปัญหาที่ไม่จำเป็น ดังนั้นข้าจึงต้องปลอมตัว เยาเยาอธิบาย เสียงของนางกลับมาเป็นปกติ ชัดเจนและไพเราะราวกับน้ำพุที่ไหลรินเพื่อบรรเทาความทุกข์ในใจ ตอนนี้เจ้าเข้าใจแล้วหรือยัง จัวชิวชิงอยู่อึ้งไปชั่วขณะ ผ่านไปนานพอสมควรกว่าที่นางจะตอบด้วยใบหน้าเหมือนว่านางกำลังจะตาย รัก รัก รักแรกของข้าหายไปไหนเนี่ย ในเวลาต่อมานางก็กัดฟันอย่างกระทันหัน จ้องมองไปที่เยาเยาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพุ่งเข้าหานางและตะโกนว่า ข้า ข้าไม่สนใจ ข้าไม่สนใจหรอก เพราะเจ้าสวยขนาดนี้ ข้าจะไม่ยอมแพ้แม้ว่าเจ้าจะเป็นผู้หญิงก็ตาม เยาเยาตกใจกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของจัวชิวชิงอยู่ โดยไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี ทุกคนต่างพูดว่านางเป็นเทวดาตัวน้อย ตอนนี้ดูเหมือนว่าตำแหน่งนี้ไม่ได้มอบให้โดยไม่มีเหตุผล วิธีคิดของนางนั้นแตกต่างไปจากบรรทัดฐานอย่างแท้จริง ผู้หญิงคนหนึ่งจะไปชอบผู้หญิงอีกคนได้ยังไง นิ้วเรียวยาวของเยาเยายื่นออกมา หยุดจัวชิวชิงอยู่ที่กำลังจู่โจมหน้าผากของนางด้วยความหงุดหงิด ถอยออกไป ข้าไม่มีเวลาเล่นเกมแบบนั้นกับเจ้า ดวงตากลมโตของจัวชิวชิงอยู่มีน้ำตาคลอเบ้าขณะมองดูเยาเยาและพูดอย่างไม่ยอมแพ้ เจ้าปีศาจชั่วร้าย เจ้าทำลายรักแรกของข้า ชดเชยให้ข้าเดี๋ยวนี้ เยาเยาคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่นางจะพูดออกมาตรงๆ เดี๋ยวข้าจะชดใช้ให้เจ้าด้วยโจหยวน จัวชิวชิงอยู่ขมวดคิ้ว เขาไม่สามารถเอาชนะข้าได้ด้วยซ้ำ ข้าไม่ต้องการคนที่อ่อนแอกว่าข้า เยาเยาไม่สนใจนาง นั่งยองๆริมลำธารและคลายเสื้อผ้าออก เผยให้เห็นกระดูกไหปลาร้าและไหล่บนสวยงามของนาง มีบาดแผลเปื้อนเลือดที่ดูน่ากลัวพอสมควร ความเย็นจะเยือกแล่นผ่านดวงตาของเยาเยาขณะที่นางเหลือบมองบาดแผล จากนั้นก็หาไปทางจัวชิวชิงอยู่และพูดว่า เจ้าช่วยทายาให้ข้าหน่อย จัวชิวชิงอยู่วิ่งเข้ามาด้วยเสียงดัง ดวงตาของนางเปล่งประกายขณะที่นางจ้องมองไปที่เนื้อสีขาวราวกระหยกและกระดูกไหปลาร้าอันวิจิตรงดงาม จากนั้นนางก็แอบมองลงไปด้านล่าง มองเห็นส่วนโค้งเว้าสีขาวราวกับหิมะที่งดงามในทันที ภาพที่เร้าอารมณ์ขนาดนี้ ขนาดชายใดๆก็ต้องเลือดกำเดาไหล เยาเยาสัมผัสได้ถึงการจ้องมองของนาง นางจึงจ้องมองกลับอย่างเย็นชาในทันที จัวชิวชิงอยู่รีบถอนสายตาออกหยิบถุงยาออกมาและเริ่มทายาให้เยาเยาอย่างเหมาะสม ตอนนี้พวกเราหนีมันพ้นแล้วเหรอ เยาเยาถาม จัวชิวชิงอยู่ตอบอย่างภาคภูมิใจ เจ้าวางใจเถอะ แม้ว่าข้าจะยอมรับว่าไม่สามารถเอาชนะพวกมันได้ในการต่อสู้ แต่ถ้าพูดถึงการหลบหนีแล้วล่ะก็ แม้แต่อูฮวงก็จะกินได้แต่ฝุ่นของข้าเท่านั้น ข้าเชื่อว่าตอนนี้พวกเขาไม่สามารถหาได้แม้แต่ร่องรอยของเรา ดังนั้นพวกเราจึงปลอดภัยแน่นอน เยาเยาพยักหน้า ถ้างั้นข้าขอพักผ่อนสักสองสามวัน ข้าจะเตรียมของบางอย่าง แล้วเจ้าจะทำอะไรต่อ เยาเยาจ้องมองน้ำใสของลำธาร ใบหน้าอันงดงามที่สะท้อนอยู่ในน้ำนั้น ยิ้มเล็กน้อย แววตาสังหารอันเยือกเย็นถูกเปิดเผยออกมา ข้าจะให้มันชดใช้ ในป่าภูเขาที่ห่างไกลจากที่อยู่ของจัวชิวชิงอยู่และเยาเยา สีหน้าเย่หมิงดูน่าเกลียด ขณะที่สายตาของเขาจับจ้องไปที่ป่าภูเขาที่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด เลือดปรากฏออกมาที่หางตา เห็นได้ชัดว่าเขาใช้กำลังในศาสตร์ค้นหาจากดวงตาอีกครั้ง หาพวกมันไม่เจอหรือไง เมื่อเห็นสีหน้าของเขา หัวใจอู่ฮวงก็ตกต่ำลง เย่หมิงพยักหน้า นางเร็วเกินไป ข้าไม่สามารถหานางเจอ สีหน้าของอู่ฮวงเย็นชาขณะที่เขาส่งหมัดไปที่ต้นไม้ยักษ์ตรงหน้าเขา มันแตกเป็นเสี่ยงๆ พวกเขาแทบไม่มีทางเลือกอื่นเหลืออีกแล้ว การทำให้โจเซียวเย่าบาดเจ็บได้ สร้างโอกาสเช่นนี้หาได้ยากมากในอนาคต แต่ถึงกระนั้นโจเซียวเย่าก็ยังสามารถหลบหนีไปได้ สิ่งนี้จะเป็นอันตรายอย่างมากต่อพวกเขาในอนาคต เย่หมิงส่ายหัวและกล่าวว่า ตอนนี้พวกเราไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับเขาได้แล้ว จะดีกว่าถ้าปล่อยให้เขาฝากชื่อไว้บนแผ่นจารึกนักบุญไว้ก่อน เขาหันไปมองร่างสี่ร่างที่อยู่เบื้องหลังพวกเขา อูฮวงกล่าวอย่างเฉยเมย เจ้าแน่ใจเหรอ มันจะไม่ส่งผลดีต่ออัจฉริยะของทวีปช้างหมางแทน ด้านหลังเย่หมิง หญิงสาวผมยาวสีแดงจากกลุ่มสี่คนหัวเราะเมื่อได้ยินเช่นนี้และกล่าวว่า ที่จริงแล้ว เจ้าสามารถลองกับพวกเราเป็นการส่วนตัวได้นะ คำพูดของนางเต็มไปด้วยการยั่วยุ ชัดเจนว่านางไม่กลัวอู่ฮวง คนเก่งๆนั้นมาจากที่เล็กๆอย่างทวีปช้างหมางได้ยังไง ผู้ที่พูดออกมาเป็นเด็กหนุ่มที่ดูคล้ายกับหอคอยโลหะ อัคราเรืองแสงปรากฏให้เห็นจางๆบนร่างกายที่กำยำของเขา ในขณะที่ร่องรอยแห่งความดูถูกเหยียดหยามปรากฏให้เห็นบนใบหน้า สีหน้าของอู่ฮวงยังคงเฉยเมย ไม่มีความโกรธใดๆทั้งสิ้น ราวกับว่าไม่สะทกสะท้านต่อคำพูดของพวกเขา ดี เพราะจะไม่มีใครมาเก็บศพพวกเจ้าหากพวกเจ้าถูกตีจนตาย หลังจากพูดจบร่างเขาก็เคลื่อนไหวเหยียบลงบนพลังหยวนขณะที่เขาทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าดวงตาของอัจฉริยะทั้งสี่แห่งทวีปตรงส่วนเปลี่ยนเป็นเย็นชาและกำลังจะหยุดเขาเอาไว้แต่พวกเขากลับเห็นเย่หมิงโบกมือให้และหยุดพวกเขาแทนการโต้เถียงกันไม่มีความหมายหรอกจงใช้การกระทำของพวกเจ้าเป็นเครื่องพิสูจน์คุณค่าเย่หมิงจ้องมองร่างอูหวงขณะที่เขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงเฉยเมย เราอัจฉริยะที่เป็นเสาหลักทางจิตใจของคนรุ่นใหม่ของทวีปช้างหมางเราเพียงแค่ต้องเอาชนะพวกเขาเพื่อทำลายขวัญกำลังใจทำให้พวกเขาไม่ต้องคิดถึงพรของดินแดนสร้างนักบุญศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปนั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม เขาหัวเราะเบาๆให้กับบุคคลทั้งสี่ซึ่งเป็นเสียงหัวเราะที่แฝงด้วยความน่ากลัวจากนี้ต่อไป เราจะทำให้ผู้คนจากทวีปช้างหมางอยู่ภายใต้ร่มเงาของทวีปตรงส่วนของเราขวับ พลังหยวนสีทองเข้มพุ่งผ่านขอบฟ้าและลงบนยอดเขาแห่งหนึ่งร่างโจหยวนได้ปรากฏขึ้นสีหน้าของเขาค่อนข้างมืดมนในระหว่างการเดินทางอันยาวนานเพื่อมาที่นี่เขาพยายามสอบถามข้อมูลอยู่ตลอดแต่ก็ไม่พบข่าวคราวใดๆเกี่ยวกับเยาเยาเลยดินแดนแห่งนี้มันกว้างใหญ่เกินไป การค้นหาเหมือนแมลงวันไร้หัวนั้นช่างไร้ประโยชน์เหลือเกินโจหยวนขมวดคิ้วเพื่อให้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเขาต้องไปที่ที่คนอยู่จำนวนมาก ระหว่างทางมาที่เนี่ยผู้คนในพื้นที่มุ่งหน้าไปในทิศทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งว่ากันว่ามีสระน้ำสีทองปรากฏขึ้นสระน้ำแห่งนี้ลึกลับและลือกันว่าเป็นพรชั้นสูงเลยทีเดียวสีหน้าของโจหยวนแสดงความคิดที่นั่นน่าอาจจะมีอัจฉริยะมากมายถ้าข้าไปที่นั่นข้าคงได้ข่าวคราวเกี่ยวกับเยาเยาดวงตาของโจหยวนกระพริบโดยไม่ลังเลพลังหยวนก็พุ่งทะยานเป็นแสงสีทองเข้มพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าอีกครั้งครึ่งวันต่อมาโจหยวนมองเห็นทิวเขาที่ทอดยาวหมอกหนาปกคลุมทั่วท้องฟ้าทำให้ไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์ภายในได้พลังหยวนอันลวนลางยังปรากฏอยู่ภายในหมอกแผ่รัศมีแห่งความตาย หากมองทะลุไปในหมอกที่ไม่มีที่สิ้นสุดจะรู้สึกเหมือนเห็นแสงสีทองค่อยๆจางลงปรากฏขึ้นในส่วนลึกผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนหลั่งไหลเข้ามาจากทุกทิศทางทำให้เกิดเป็นแถวที่ดูอลังการอย่างยิ่งเห็นได้ชัดว่าข่าวเรื่องสระน้ำทองคำได้แพร่กระจายออกไปแล้วร่างโจหยวนมุ่งตรงไปที่ขอบของเทือกเขาเขาเองก็เลี่ยงที่จะเข้าไปในหมอกเช่นเดียวกันเพราะกลัวว่าอาจจะดึงดูดความสนใจของสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักร่างของเขาล่อนลงในป่าซึ่งเป็นบริเวณด้านนอกของเทือกเขาและเห็นร่างหลายร่างบินผ่านภูเขาไปเขาติดตามไปโดยหยุดผู้คนเป็นครั้งคราวเพื่อสอบถามเกี่ยวกับเยาเยา หลังจากผ่านไประยะหนึ่งเขาสามารถรวบรวมข้อมูลได้เพิ่มเติมเล็กน้อยส่วนใหญ่กล่าวเพียงว่าพวกเขาได้เห็นอูฮวงและกลุ่มของเขาไล่ตามใครบางคนแต่ไม่ทราบทิศทางสิ่งนี้ทำให้โจหยวนขมวดคิ้วมากขึ้นเรื่อยๆโจหยวนไม่ได้ชะลอความเร็วลงหมอกรอบข้างก็หนาขึ้นเรื่อยๆเขาได้ยินเสียงคำรามและเสียงหอนดังกึกก้องมาจากระยะไกลขณะที่กระแสพลังหยวนที่แผ่วเบาแต่รุนแรงแผ่กระจายออกมาเป็นระยะระยะ โจหยวนบินออกจากป่าในขณะที่มีที่ราบปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาฝีเท้าของเขาหยุดชะงักลงอย่างกระทันหันพอได้มีร่างร่างหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหน้าของเขามีรูปโครงกระโหลกเลือนลางอยู่บนเสื้อผ้าของร่างนั้นในขณะที่รัศมีอันมืดมิดและเยือกเย็นอย่างยิ่งแผ่ออกมาจากตัวของเขาทำให้เกิดความหนาวเย็นในอากาศโดยรอบโจหยวนขมวดคิ้วขณะจ้องมองร่างนั้นแต่เขาไม่ได้พูดอะไรและหันหลังเพื่อจะจากไป ปืดอย่างไรก็ตามทันทีที่เขาหันกลับร่างนั้นก็ยกมือขึ้นจู่ๆพลังหยวนสีเทาก็พุ่งออกมาปล่อยพลังเสียงฟอร์ที่แหลมคมรวดเร็วราวกับสายฟ้าพุ่งเข้าหาโจหยวนโจหยวนส่งหมัดกลับไปในขณะที่พลังหยวนสีทองเข้มพุ่งทะลักทำให้เกิดคลื่นในอากาศกระจายพลังหยวนสีเทาอันเยียบเย็นออกไป เมื่อพลังหยวนสีเทาถูกกระจายออกไปโจหยวนรู้สึกถึงพลังหยวนอันเย็นเยือกรุกรานเข้ามาในร่างกายของเขาทำให้การไหลเวียนของเลือดช้าลงทำให้เนื้อหนังของเขาแข็งตัวขึ้นเพราะว่าในขณะที่พลังหยวนสีเทากำลังจะลุกล้ำเข้าไปอีกขั้นก็มีพลังหยวนสีแดงเลือดพุ่งออกมาและกลืนกินมันในคำเดียวโอ้ ร่างนั้นร้องออกมาเบาๆด้วยความประหลาดใจคิ้วของโจหยวนขมวดเข้าหากันแน่นขณะที่เขาหันไปมองร่างนั้นและถามว่า เจ้าเป็นใครเขาดูเหมือนจะไม่รู้จักคนผู้นี้แต่เนื่องจากคนผู้นี้โจมตีเขาตั้งแต่เผชิญหน้ากันครั้งแรกดังนั้นจึงชัดเจนว่าเขาอยู่ที่นี่เพื่อโจหยวนร่างนั้นค่อยๆหันกลับมาเผยเห็นเพียงใบหน้าที่ซีดเผือดของชายหนุ่มราวกับว่าเลือดทั้งหมดถูกสูบออกจากร่างกายดวงตาสีขี้เถ้าของเขาดูเหมือนจะมีรัศมีแห่งความตายเขาไอเบาๆก่อนจะพูดอย่างช้าๆนิกายยามะ เจิ้นซู เจิ้นซูเหรอโจหยวนตกตะลึงไม่นานหลังจากนั้นเขาก็มองดูผิวที่ซีดเผือดของอีกฝ่ายและพยักหน้า เจ้าดูอ่อนแอ ข้าว่าเจ้าคงต้องไปหาอะไรกินเพิ่มก่อนชายหนุ่มหน้าซีดไม่มีอารมณ์ใดๆขณะจ้องมองโจหยวนโจหยวนยักไหล่ ข้าแค่ล้อเล่นนะ ราชายามะน้อยแห่งนิกายยามะไม่มีอะไรจะทำแล้วหรือไงถึงมาโจมตีข้าได้นะข้าเชื่อว่าพวกเราไม่เคยมีความแค้นเคืองกันเลยเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าเจิ้นซูกล่าวอย่างตรงไปตรงมา นิกายยามะติดหนี้บุญคุณต่อเมืองซากนักบุญจากนั้นโจหยวนจึงได้เข้าใจปรากฏว่านั่นก็คือเซียวเทียนซวนช่างเป็นคนเก่งอะไรเช่นนี้เขาจ้างได้แม้แต่อัจฉริยะระดับสูงสุดอย่างราชายามะน้อยโจหยวนถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น แล้วเจ้าพบข้าได้ยังไง ถุงเฉียนคุณของคนอื่นไม่ควรถูกหยิบไปโดยไม่ใส่ใจน้ำเสียงของเจิ้นซูสงบปราศจากความรู้สึกใดๆโจหยวนพยักหน้าเซียวเทียนซวนถูกพิษโลหิตที่เจ้าส่งเข้าไปในร่างกายของเขา ตอนนี้เขาทรมานจนเกือบตาย นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมข้าถึงต้องจับเจ้า แล้วพาเจ้ากลับไปเพื่อทำลายพิษให้เขาน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความน่ากลัวความน่ากลัวจนทำให้ใครๆต่างก็ตัวสั่น พวกเขาต้องโทษตัวเอง เจิ้นซูพูดอย่างเฉยเมยต่อ ข้าไม่มีเวลามาวุ่นวายกับความแค้นระหว่างพวกเจ้าสองคน ข้าเพียงแค่ต้องจับตัวเจ้ากลับไป เพื่อกำจัดพิษ หลังจากนั้น นิกายยามะและเมืองสร้างนักบุญจะไม่เป็นหนี้ซึ่งกันและกันอีกต่อไป โจหยวนส่ายหัว ข้าก็ไม่มีเวลามาวุ่นวายกับหนี้ของเจ้าเช่นเดียวกัน ข้าบอกว่าข้าจะจับเจ้า ข้าไม่ได้บอกว่าข้าต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าซักก่อน เมื่อพูดคำสุดท้าย ร่างของเจิ้นซูก็พุ่งไปข้างหน้าเหมือนกับภาพลวงตา พุ่งตรงไปที่โจหยวน มือที่สอดไว้ในแขนเสื้อของเขายื่นออกมาเผยเห็นรูปร่างที่ผอมบาง มือของเขามีสีดำอมเทา ขณะที่กลิ่นอันเน่าเหม็นและน่าสะพรึงกลัววนเวียนอยู่รอบตัวเขา เล็บที่แหลมคมฉีกขาดได้แม้กระทั่งอากาศ ดวงตาโจหยวนหลีลง แต่เขาก็ไม่ได้ถอยหนี นิ้วตั้งห้ากำแน่นเป็นกำปั้น พลังหยวนสีทองเข้มพรุ้งพล่านขณะที่หมัดถูกปล่อยออกไป ปัง หมัดและฝ่ามือปะทะกัน พลังหยวนปะทะกันทำให้พื้นดินใต้เท้าของพวกเขาแตกร้าวในทันที มือพิษศพ ดวงตาเจิ้นซูฉายแววมืดมิด ขณะที่แสงเย็นเยือกปรากฏที่ปลายนิ้วของเขา ขูดหลังมือโจหยวนอย่างรุนแรง พิษศพบรรจุอยู่ในมือของเจิ้นซู จะแทรกซึมเข้าสู่เนื้อหนังของใครก็ตามที่สัมผัสมัน แกรก ปลายนิ้วของเขาไม่ได้ทำให้เลือดของโจหยวนออก แต่กลับมีประกายไฟปะทุออกมา เกล็ดสีทองปรากฏบนหลังมือของโจหยวน ชอบเล่นกับพิษงั้นเหรอ งั้นลองชิมของข้าดูบ้าง โจหยวนหัวเราะอย่างเย็นชาขณะที่ฝ่ามือของเขาฟาดไปข้างหน้า พลังหยวนสีทองเข้มพุ่งออกมาบีบเลือดออกมาเป็นเส้นอย่างรวดเร็วพุ่งไปที่หัวของเจิ้นซู สายเลือดนั้นก็คือพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นโฮกขณะที่บันบินไปก็ได้ยินเสียงคำรามอันเคียดแค้นแผ่วเบาของมังกร ดวงตาของเจิ้นซูหลี่ลง เขารู้ว่านี่คือพิษเลือดที่ทรมานเซียวเทียนซวนอย่างโหดร้าย เขาไม่กล้าที่จะปล่อยให้มันสัมผัสตัวเขา เขารีบโบกแขนเสื้อ ขณะที่พลังหยวนสีเทาดำเย็นๆหลายชั้นรวมตัวกันอยู่ตรงหน้า ซู เส้นใยพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นกัดกินอย่างต่อเนื่อง บุ้ม พลังหยวนอันทรงพลังสองลูกปะทะกัน ทำให้ต้นไม้บริเวณใกล้เคียงโค่นหัก ขณะที่ร่างของโจหยวนและเจิ้นซูถูกเหวี่ยงไปด้านหลัง ทันทีที่ร่างของเจิ้นซูกระเด็นถอยหลัง การแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนไปเมื่อเขาเห็นพลังหยวนสีน้ำเงินน้ำแข็งพุ่งเข้าหาเขาจากหางตา ทำให้เกิดชั้นน้ำแข็งบนพื้นดินทุกที่ที่มันผ่าน นิ้วกระดูกศพ เจิ้นซูส่งการโจมตีด้วยนิ้วอันรวดเร็วราวกับสายฟ้าออกมาพร้อมกับรัศมีแห่งความตาย ใบไม้สีเขียวบนพื้นกลายเป็นฝุ่น เมื่อพลังหยวนสีเทาดำพัดผ่าน ซึบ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  การโจมตีดังกล่าวได้ฉีกทะลุพลังหยวนสีเงินน้ำแข็งออกไป เจิ้นซูหันศีรษะไปเล็กน้อย สีหน้าของเขาค่อนข้างเคร่งขรึมขณะจ้องมองป่าทางขวาของเขา ไม่กี่วินาทีต่อมา ร่างเล็กๆก็เดินออกมาพร้อมกับรอยยิ้ม ดวงตาโจหยวนก็มองไปที่ร่างที่คุ้นเคย และก็ต้องตกตะลึงขึ้นในทันที ลู่หลัวเหรอ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ แปดสิบห้า เรียบร้อยแล้วนะครับโหกำลังปะทะกันลู่หลัวก็โผล่มาพอดีนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ